อันนี้คือสตรอเบอรี่พันธุ์สีขาวนะทุกคน เขาสุกแล้วเขาก็จะเป็นสีชมพูแบบจางๆอย่างนี้จ้ะ อันนี้คือพันธุ์สีขาว จอยปลูกซื้อมาปลูกจ้ะ รสชาติเขาก็จะหวานอร่อยนี่ รสชาติก็จะหวานอร่อยจ้ะพันธุ์สีขาวนะ มันจะไม่ออกสีแดง สุกออกมามันก็จะออกสีอย่างเงี้ยจ้ะ อืม อมเปรี้ยวอมหวาน จอยปลูกเยอะ แต่ว่าจอยถอนทิ้งหมดเพื่อนๆ มันลามไปทั่วนะ สตรอเบอรี่เป็นเป็นแบบผลไม้ที่แบบเลื้อยคลานลามไปทั่วจ้ะ ส่วนเชอร์รี่ก็เริ่มสุกแล้วจ้ะ เพลี้ยเยอะ อันนี้อันนี้เขาจะสุกประมาณนี้เราจะลองเก็บดูนะทุกคนนะ นี่นี่ นี่ เชอร์รี่ ติดไม่กี่ลูกอะจ้ะทุกคน ส่วนใหญ่มันจะร่วงแล้วเพลี้ยเห็นไหมเพลี้ยดำๆนี่คือเพลี้ยนะ เพลี้ยแบบเขาเรียกเพลี้ยอะไรก็ไม่รู้อะจ้ะทุกคน นี่เชอร์รี่ นี่จ้ะเชอร์รี่ ลูกแรกสุกแล้วจ้ะ ดอกไม้สวยๆที่สวนจ้ะทุกคน ดอกอะไรจอยไม่รู้ชื่อนะเพื่อนๆนะเพราะจอยไม่เก่งเรื่องดอกไม้ต้นไม้ของต่างประเทศจ้ะ นี่ก็สวยเหมือนกันทุกคน เอาไว้ล่อผึ้ง ส่วนนี้ก็ดอก เดซี่จ้ะ พันดอก โตเนาะพันใหญ่นะจ้ะทุกคน สวยสวย จอยชอบจ้ะช่วงหน้าร้อนมันจะทำให้เราสดชื่นเพื่อนๆ ใครชอบเหมือนกันไหม